สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ดอกแก้วเจ้าจอมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกแก้วเจ้าจอมของเราวันนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เราใช้ริบบิ้นสีพาสเทลนะคะ เป็นสีม่วง ริบบิ้นนี้จะเป็นริบบิ้นแบบด้านค่ะ เบอร์สอง จำนวนสี่เส้น ความยาวก็อยู่ที่ สี่สิบเซนติเมตรนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะตัดริบบิ้นนะคะ ให้ได้ทรงแบบนี้ เพื่อเวลาสอดจะง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าริบบิ้นแบบนี้จะเป็นริบบิ้นแบบด้าน จะสอดยากมาก แล้วเราก็นำมาเรียงกันในลักษณะแบบนี้ จากนั้นก็พับลงมาค่ะ ประมาณ สิบ เซนติเมตร จะมีด้านสั้นและก็ด้านยาวค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐานสีกัน โดยหันด้านสั้นนะคะออกด้านนอก แบบนี้เลย ใช้เส้นที่สองค่ะ ขวามือคล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่สาม คล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่ เราจะนำมาลอดช่อง เส้นแรกหรือเส้นที่หนึ่งนะคะ พอลอดเสร็จแล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ แล้วเอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นเราจะนำเอาเหรียญนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นค่ะ จากนั้นก็จะพับริบบิ้นส่วนข้างบนนะคะ เส้นเดียวลงมาข้างล่าง เส้นขวามือไปทางซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ ขึ้นไปไว้ข้างบน และเส้นซ้ายมือค่ะ เราจะนำมาลอดช่อง แบบนี้นะคะเป็นการล็อกริบบิ้น ต่อจากนั้นค่ะ เราจะพลิกริบบิ้นมาอีกด้านหนึ่งนะคะ จะสังเกตได้ว่าริบบิ้นสั้นๆค่ะ ทั้งสี่ด้านนี้ นี่นะคะ เราจะนำมาลอดช่องค่ะ แล้วก็ลอดช่องให้ครบทั้งสี่ด้านพอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้ค่ะ เพื่อเริ่มต้นการทำดอกไม้กัน จะเริ่มจากเส้นบนนะคะ โดยโค้งปลายริบบิ้นมาด้านหน้านะคะ แล้วพลิกริบบิ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็นำเอาปลายค่ะ มาสอดไปข้างๆของเขา อย่างนี้นะคะ จะได้ทรงเป็นมุมแหลมแบบนี้ นะคะ เราก็จะทำทรงนี้นะคะไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ ทีนี้นะคะริบบิ้นก็จะมาอยู่ข้างบนแบบนี้ เราจะเริ่มต้นทำเกสรของดอกไม้กันค่ะ จะเริ่มจากเส้นข้างล่างนี้เป็นเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ หยิบเส้นที่สองค่ะมาทับเส้นที่หนึ่งแบบนี้ เส้นที่สามค่ะ ทับเส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ ทับเส้นที่สาม จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำมือข้างขวานะคะในลักษณะนี้ แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ รวบริบบิ้นหมุนค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายมือนะคะ กดตรงกลาง แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ ตอนนี้ไม่สวยค่ะ เดี๋ยวขอทำใหม่อีกทีนึง ต้องระวังหน่อยนะคะ เวลาหมุนให้ตรงกลางอย่ายับนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะหมุน สักประมาณหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากจะได้ เ, เกสรใหญ่ๆก็รอบครึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำกลีบค่ะ โดยใช้ริบบิ้นเส้นนอกนะคะ เริ่มต้น บิด ไปข้างนอกค่ะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ ม้วนเป็นเกลียวค่ะ แล้วก็สอดเข้ากับ ช่องข้างๆตรงนี้เลยค่ะ ตรงกลาง นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะออกข้างล่าง ส่วนตรงกลางนี้ให้ครอบตรงที่เป็นสามเหลี่ยมข้างนอกนี่ค่ะ ที่เป็นปลายแหลมให้เราครอบลงไป จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ดูอีกทีค่ะ เราก็จะบิดริบบิ้นไปข้างหลังนะคะ แล้วก็ม้วนเกลียวค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาปลายค่ะ สอดเก็บเข้าไปในช่องข้างๆเลย แล้วให้ตัวที่เป็นกรวยนี้นะคะ ครอบไปที่ข้างหลัง ของตัวสามเหลี่ยมหรือมุมแหลมข้างนอกนะคะ พยายามให้ครอบค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะ ตอนนี้นะคะให้เราจัดกลีบให้สวยค่ะ แล้วก็ให้ดูนะคะว่ากลีบครอบข้างหลังเรียบร้อยแล้ว พยายามจัดกลีบให้เท่าๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำกลีบด้านนอกกันค่ะ โดยใช้ริบบิ้นที่ยาวๆข้างบนนะคะ นี่ค่ะ พับไปด้านหน้านะคะ แบบนี้ แล้วก็ข้ามข้างหลังของสามเหลี่ยมตรงกลีบแรกเนี่ยค่ะ แล้วก็บิดริบบิ้นไปข้างหลังอีกเที่ยวหนึ่งนะคะ จากนั้นก็สอดเข้ากับตรงกลางค่ะ เราต้องเขยื้อนกลีบเขานิดนึง อย่างนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ ตรงนี้ค่ะจะสอดยากนิดนึง ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ ได้มากลีบหนึ่งแล้วนะคะ บิดมาข้างหน้า แล้วก็คล้องตรงกลีบนะคะ แล้วก็บิดก็เสียบลงไป ถ้าเกิดเสียบยากหรือเอาออกยากนะคะ ให้ใช้แหนบค่ะ ถ้าเกิดใครมีแหนบนะคะ ตัวที่เป็นริบบิ้นแบบด้านนี้นะคะ จะสอดยากมากเลยค่ะ เวลาที่เขาสอดไปเขาจะติด ไม่เหมือนกับริบบิ้นธรรมดาจะมีความลื่นกว่าค่ะ อันนี้ก็สอดไปก็จะมีแอบติดนะคะ เขาก็ใกล้จะออกแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไปติดข้างๆอยู่ นะคะ ออกมาแล้วนิดนึงต้องขยับนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เห็นปลายของเราเขาแล้ว ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปให้ครบทั้งสี่ด้าน เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ กลีบก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เขาก็จะเป็นกลีบที่ห่อกลีบอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการตัดริบบิ้นด้านข้างนอกค่ะ ตรงนี้ก็จะตัดแบบง่ายหน่อย เพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังเลยส่วนตรงนี้ก็จะต้องตัดแบบระมัดระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในซอกกลีบค่ะ พยายามอย่าตัดตัวชิ้นงานของเราไปนะคะพอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดอกแก้วเจ้าจอมของเราก็เสร็จเรียบร้อยสวยมากเลยค่ะ สีม่วงดูข้างในเป็นเข้มๆ แล้วก็มีสีข้างนอกเบาๆนะคะ สวยมากเลย